ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักสั้นหรือไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Wanwan ผ่านเพลงค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ตรงกับวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แน่นอนนะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะ ตื่นมาฟังเพลงเพราะๆนะคะ ดับร้อนกันหน่อยค่ะ แหมช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยจริงๆนะคะ แดดแรงแสบผิวไปหมดค่ะ อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นๆนะคะ รับชมรายการของเราค่ะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะโทรศัพท์เข้ามาขอเพลงในรายการนะคะ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม ค่ะ ใครบอกว่าไม่อยากโทรเลยอ่ะ เสียงไม่เพราะนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะ ที่หมายเลขเดิมของเราเลยนะคะ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ อยากฟังเพลงอะไรนะคะ หรือว่าใครอยากรับชมมิวสิกวิดีโอไหนนะคะ ก็สามารถขอกันเข้ามาได้ค่ะ ใครบอกว่าวันนี้เนี่ยพลาดเลยค่ะ ไม่ได้รับชมไม่เป็นไรนะคะ สามารถไปคลิกชมได้ในเว็บไซต์ของรายการของเรานะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เอ็ม วี สตาร์ ขีด บี เค เค ดอท คอม นั่นเองค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้ ไม่เป็นไรหากพลาดไปในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมีเรื่องราวค่ะ ที่หลายคนนั้นรอติดตามกันอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเพลงลูกทุ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเพลงลูกทุ่งในยุคแรกกันค่ะ จะมีเพลงอะไรกันบ้าง หรือว่าเริ่มต้นเป็นมายังไงสำหรับเพลงลูกทุ่งในยุคแรกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนเลยนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าคำถามและเพลงหอบฝันจากคุณแจ้ดนุพลแก้วการ ไปฟังกันค่ะ
ถามคำหนึ่งแต่ใครจะเป็นคนตอบมีใครบ้างไหมวานบอกตอบจริงไม่ใช่แกล้งตอบตอบ ตรงให้เหมือนดังใจ อะไรคือคำถาม ถามไม่ยากไม่อยากให้ใครลำบากเป็นคำที่ใสสะอาดไม่โกงไม่เท็จเด็ดขาดอย่าเดาจงตั้งใจฟัง อะไรเล่าคำถาม ว่าถ้าเผื่อมีใครคนหนึ่งหน้าตาไม่ซึ้งปนเซอแต่ใจนั้นซื่อจริงแท้กว่าใคร สู่หอบหิ้วกระเป๋าใบใหม่ข้างในใส่รักกองใหญ่จะวางไว้ให้ใครจะรับเอากลับไป
ขยับมาสิมาสิ
ขยับมาหยิบรักไป
ต้องสื่ออย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้มีถมไป
ไม่ใช่จะเสาจะสี
รองเรียกความสนใจ ไตรตรองก่อนจะตัดสินใจ นะ ว่าถ้าเผื่อมีใครคนหนึ่งหน้าตาไม่ซึ้งปนเซอแต่ใจนั้นซื่อจริงแท้กว่าใคร สู่หอบหิ้วกระเป๋าใบใหม่ข้างในใส่รักกองใหญ่จะวางไว้ให้ใครจะรับเอากลับไป
ขยับมาสิมาสิ
ขยับมาหยิบรักไป
ต้องสื่ออย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้มีถมไป
ไม่ใช่จะเสาจะสี
เราเรียกความสนใจ ไตรตรองก่อนจะตัดสินใจ มั่นใจยามใดจึงค่อยตอบ
ขยับมาสิมาสิ
ขยับมาหยิบรักไป
ต้องสื่ออย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้มีถมไป
ไม่ใช่จะเสาจะสี
รองเรียกความสนใจ ไตรตรองก่อนจะตัดสินใจ มั่นใจยามใดจึงค่อยตอบ เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝันทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากั น อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆ เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทั้งนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวังตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆโรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใคร ก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆ
เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะเพลงลูกทุ่งในยุคแรกๆเนี่ยเป็นมายังไงใครเป็นคนร้องใครเป็นคนริเริ่มนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเขาบอกว่าเพลงลูกทุ่งในยุคแรกๆเนี่ยนะคะเป็นทั้งเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงลูกกรุงนะคะถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเลยนะคะคุณผู้ชมยังไม่มีการแยกประเภทออกจากกันมีนักร้องเพลงไทยสากลค่ะได้ร้องเพลงประเภทที่มีสาระแล้วก็บรรยายถึงชีวิตชาวชนบทนะคะรวมไปถึงหนุ่มสาวบ้านนาแล้วก็ แสดงถึงความยากจนออกมานะคะอยู่ในเพลงด้วยนะคะโดยรู้จักกันในชื่อเพลงตลาดหรือว่าเพลงชีวิตค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักร้องเพลงตลาดหลายท่านค่ะจะประพันธ์เพลงเองนะคะอาทิเช่นคุณไพบูลย์บุตรขันคุณชลอไตรตรองสอนคุณพยงมุกดาคุณมงคลอมตยกุลนะคะแล้วก็มีเบนจามินคือตุ้มทองโชคชนะนั่นเองนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันดีค่ะกับคุณสุรพลสมบัติเจริญนะคะส่วนวงดนตรีที่เด่นๆนะคะของเพลงแนวนี้เนี่ยก็จะได้แก่วงดนตรีจุฬารัตน์นะคะของมงคลอมตยกุลค่ะวงดนตรีพยงมุกดาแล้วก็วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญนั่นเองนะคะดับนับได้ว่าวงดนตรีทั้งสามนี้ค่ะเป็นแหล่งก่อกำเนิดแยกตัวเป็นวงดนตรีเพลงลูกทุ่งจำนวนมากเลยนะคะในเวลาต่อมาค่ะก็เรียกได้ว่าหลายคนในยุคนั้นเนี่ยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะรวมไปถึงค่ะในระยะแรกนะคะที่ยังไม่เรียกกันว่านักร้องลูกทุ่งค่ะเพราะว่านักร้องชายที่มีชื่อเสียงนะคะเช่นคุณคำรณสามบุญนานนท์ คุณชาญเย็นแขคุณนิยมมารยาทคุณก้านแก้วเพชรสุพรรณนะคะคุณชัยชนะบุญโชติคุณทุนทองใจค่ะส่วนนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงเด่นในช่วงนั้นนะคะยุคนั้นเลยต้องยกให้คุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะคุณศรีสะอางตรีเนตรแล้วก็ต่อมาค่ะเมื่อปลายปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เพลงลูกทุ่งก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ นับตั้งแต่ประกอบชัยพิพัฒน์นักจัดรายการเพลงทางสถานีไทยโทรทัศน์นะคะ ได้ตั้งชื่อรายการว่าเพลงลูกทุ่ง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ ก็มีการจัดงานแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในครั้งที่สองเกิดขึ้นนะคะ ก็ได้มีการพิจารณาการมอบรางวัลเพลงลูกทุ่งเพิ่มเติมขึ้นค่ะ โดยได้กำหนดนะคะว่าความหมายของเพลงในการประกวดประเภทคอควายจุดหรือว่าลูกทุ่งหรือพื้นเมืองเนี่ยก็ได้มีการกำหนดเอาไว้นะคะ บอกว่าคือเพลงที่มีลีลาการบรรเลงตลอดจนเนื้อร้องทำนองเพลงแล้วก็การขับร้องไปในแนวเพลงพื้นจะเป็นทำนองเพลงที่ผสมนะคะ หรือว่าดัดแปลงมาจากทำนองเพลงไทยภาคต่างๆ ซึ่งเรียกเพลงประเภทนี้ว่าเพลงลูกทุ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งในครั้งนั้นค่ะได้มีการมอบรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในฐานะนักร้องลูกทุ่งชายยอดนิยมนะคะ โดยคุณสมยศทัศนพันธ์ได้รับรางวัลจากเพลงช่อทิพย์รวงทองด้วยค่ะแหมก็เรียกได้ว่าในยุคแรกๆนะคะ หลายคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณสุรพลสมบัติเจริญนะคะ รวมไปถึงคุณแม่ผ่องศรีวรนุชด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เริ่มต้นนะคะในยุคแรกของเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเฟิร์นจะมาพูดถึงยุคทองของเพลงลูกทุ่งกันค่ะว่ายุคทองของเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขามีการนำเพลงลูกทุ่งมาทำอะไรกันบ้างนะคะ หรือว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยบูมขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ กับเพลงชู้ทางใจของคุณวินัยพันธุรักษ์ และเพลงรอยสุนทรภู่ค่ะ ของคุณเก่งวัชระไปฟังกันค่ะ
ถ้าผมรักคุณจะผิดมากไหม รักด้วยหัวใจ แม้ไรสิทธิ์ห่วงและห่วง แอบซ่อนเร้นเหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวง ขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็นเพื่อนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนักรักเอ่ยมิเคยสมใจ เจ็บอีกหนเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหนคงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจโปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจศาลอาญาแห่งไหนคงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจโปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา
เพลินลอยลำนาวา งามตาสองฝากฝั่งชน ผ่านเรือแจวเรือหางเรือยนต์เรือเมเรือด่วนลิวปลิวลับตา ท่องเที่ยวไปตามสายคงคาหวนคิดขึ้นว่าล่องม เหมือนใคร เดินทางตามทารา นานมามีคนผ่านไป ยอดกวีหนึ่งของเมืองไทยลอยเรือไม่ไกลจะไปอยุธยา เอ่ยบทกลอนยอกย้อนว่าจะฟังดูเถิดว่าพรรณนาเช่นไร
ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโปงผูกสายไว้ปลายเสา โอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย ไม่เมาเหล้าแล้วเรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตพิษไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
ได้ฟังบทกลอนคำสอนคำสั่ง ได้ยินคงยังฟังในอุรา ผ่านไปตั้งนานคำขานคลายว่า ทุ่งพันรนาให้พาซึ้งใจ ลองไปดูไปจนได้เวลาคำ ชื่นชมลำนำคำมาหาเฮ ช่วยคลายเบาใจให้หายวาเว เลิกเป็นทะเลเอ้ามาคนละทาง